สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีกรกฎนะครับดูดวงช่วง 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม 2567 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรักตัวเลขนำโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวกรกฎ นี้ชาวปูมักจะรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันอิสระเป็นการส่วนตัวมากยิ่งขึ้น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆมากยิ่งขึ้น คุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ให้มากกว่านี้ให้เก่งกว่านี้ และอยากหลีกหนีและดิ้นรนไปสู่สังคมที่มันดีกว่านี้สูงกว่านี้อีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาวะจิตใจของชาวกรกฎ ชาวกรกฎชาวปูเนี่ยมักจะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงทำอะไรบางอย่างใหม่ๆ คุณอยากให้ในอนาคตของคุณนั้นนะครับมีความสามารถในการแข่งขัน และสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในกระแสได้ดีกว่านี้ และสามารถที่จะ มีการเติบโตที่ดีกว่านี้ในอนาคตอีกด้วย ในมุมถัดไปในเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวปู ชาวปูมักจะใช้ความสามารถที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ย ในอดีตหรือว่าสืบทอดสืบต่อกันมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยคุณอาจจะพยายามที่จะ สามารถที่จะต่อยอด ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนมากยิ่งขึ้นนะครับ แบ่งปันผลประโยชน์กับคนส่วนใหญ่กับมวลชนคนหมู่มากได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และทำให้มันเกิดประโยชน์อย่างชัดเจน และทำเป็นกระบวนการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่ออะไร เพื่อสร้างกลุ่มสมาชิก กลุ่มแฟนคลับได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ผลประโยชน์จากสมาชิกหรือแฟนคลับเหล่านั้นอีกด้วย เพียงแต่ว่างานที่คุณทำนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่คุณรู้ละเอียดและนำเสนอได้อย่างถึงกึ๋นถึงแก่นนะครับ รู้ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ คุณถึงจะทำมันสำเร็จ และแน่นอนว่าชาวกรกฎมีโอกาสที่จะทำประเด็นนี้ได้ดีทีเดียวในช่วงเวลานี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน คุณมองว่างานในอดีตหรือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้น มันยังไม่น่าพอใจนักสำหรับคุณนะครับ โดยเฉพาะด้านชื่อเสียงต่างๆของคุณนั้น มันยังดูเป็นชื่อเสียซะมากกว่านะครับ ภาพลักษณ์ยังไม่สวยหรูพอ ซึ่งถือว่าคุณยังทำทุกอย่างให้องค์กรให้กับบริษัทหรือให้กับธุรกิจ ยังไม่ดีพอนั่นเองกอบกับนะครับ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของรายละเอียดที่มันจุกจิกจู้จี้จนเกินไป งานมันเรื่องเยอะจนเกินไปนะครับ เรื่องมากเกินไปในประเด็นที่เกี่ยวเรื่องของสังคมการประสานงานต่างๆ หรือมวลชนต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเรื่องเยอะมันเรื่องมาก มันทำให้รู้สึกว่ามันเครียดได้โดยง่ายอีกด้วย นอกจากนี้นะครับ งานที่ชาวกรกฎมักจะถนัด ในช่วงเวลานี้ก็มักจะเป็นงานที่เกี่ยวเรื่องของความเชื่อ การสร้างความงมงายนะครับ หรือการทำให้รู้สึกว่าสินค้าของคุณหรือบริการของคุณนั้นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับในอีกหลายๆคนนั่นเองนะครับยิ่งคุณสามารถที่จะตอกย้ำมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในขั้นพื้นฐาน คุณจะยิ่งมีลูกค้ามากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถ้าถามว่างานในช่วงนี้ของคุณหนักไหมสำหรับชาวราศีกรกฎ คำตอบก็คือคุณพยายาม ทำมันอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถนะครับโดยงานที่คุณทำนั้นนะครับ มักจะเกี่ยวพันกับแผนงานระยะยาวๆอีกด้วยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับโปรเจกต์ระยะยาวๆเนี่ยคุณก็จะทำมันอย่างดี และประสบความสำเร็จด้วยดี เพียงแต่ว่างานที่มีหัวหน้า และคุณเป็นลูกน้องเนี่ยมักจะไม่ค่อยจะเป็นที่ถูกตาถูกใจ หรือหัวหน้าของคุณมีอคติกับตัวคุณมากกว่าปกติอีกด้วย แต่ถ้าในอีกส่วนหนึ่งนะครับ คุณอาจจะ วางแผนไว้ว่า คุณจะพยายามที่จะทำมันให้สำเร็จในเรื่องของงานส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของการสร้างฐานแฟนคลับ ฐานลูกค้าให้ได้มากที่สุดอีกด้วยพูดง่ายๆว่าชาวกรกฎนั้นนะครับ หนักไปในเรื่องของงานส่วนตัว และงานประจำนั่นเอง เรียกได้ว่าชาวกรกฎพยายามที่จะทำงานหลาย ๆ อย่าง เพื่อสร้างอนาคตที่ดีของตัวคุณเองอีกด้วย แล้วการงานในความปรารถนาของชาวราศีกรกฎคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือ ชาวกรกฎต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานมากกว่าที่คุณคาดการไว้ถึง 3 เท่าตัวให้จงได้ ซึ่งหากคุณทำมันสำเร็จมันจะเป็นกำลังใจ และเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีต่อไปอีกด้วย มาดูในมุมการเงินกันบ้าง ในเรื่องของเงินสดในมือของคุณนั้น แม้ว่าชาวกรกฎจะยังไม่รู้สึกว่าเงินสดของคุณยังไม่พอใช้ เพียงแต่ว่า มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า คุณรู้สึกว่ามันไม่มีเก็บ มันไม่ค่อยมีเหลือ และคุณมองว่าอนาคตมันต้องดีกว่านี้ คุณจะไม่ยอมที่แบบ ไม่ทำอะไรเลย โดยปล่อยเวลาให้สูญเปล่าไปอย่างแน่แท้ ซึ่งสิ่งที่คุณคิดจะทำและต่อยอดในเรื่องของการเงินก็คือ คุณพยายามจะค่อยๆศึกษาหาความรู้ ในจุดที่คุณสนใจและคุณคิดว่าคุณทำมันได้ดีกว่าคนอื่น และในอีกด้านหนึ่งนั้นนะครับ คุณมักจะใช้เงินหมุนเวียนระยะสั้นๆของคุณนั้น ไปเป็นทุนให้กับญาติพี่น้องของคุณ หรือคือญาติของคุณนะครับ เพื่อใช้ในการหมุนเงินหรือทำธุรกิจ เพื่อให้มันดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวปูชาวกรกฎคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้เงินเก็บของคุณมีมากกว่านี้หลายเท่าตัว เพื่อสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงให้กับตัวคุณและครอบครัวของคุณอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวปู ปัญหาในเรื่องของความรักของชาวปูนั้น มักจะเกี่ยวพันกับเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่มีอายุมากกว่า ด้วยความจู้จี้จุกจิกหรือเรื่องเยอะมากจนเกินไป อาจจะทำให้คุณเกิดอาการเซ็งและเบื่อหน่าย ซึ่งหากเป็นไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องพยายามที่จะลดการเผชิญหน้า เพื่อลดความขัดแย้งหรือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้โดยง่าย ซึ่งปัญหาจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของความอคติเก่าๆที่มีมาจากครั้งอดีตเท่านั้นเอง ซึ่งประเด็นที่น่าห่วงที่สุดก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณ กับหัวหน้างานหรือคุณกับคนที่มีอายุมากกว่าประมาณนี้ แต่ถ้าในเรื่องของความรัก ระหว่างคุณ กับคนรักของคุณนั้น ถือว่าอยู่ในช่วงที่ไร้ปัญหา ไม่มีอะไรให้น่าห่วงเลย แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ชาวปูปรารถนาเป็นอย่างไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ภาพลักษณ์ของคุณดีมากยิ่งขึ้นในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนั่นเอง หากคุณทำมาสำเร็จคุณ คิดว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ เขามักจะมองว่าคุณนั้นขยันเรียนรู้ พยายามที่จะปรับปรุงในข้อด้อยของตัวเองให้มันดีมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะลบคำสบประมาทเก่าๆ และพยายามที่จะลบภาพชื่อเสียง แย่ๆ เพื่อให้กลับมามีชื่อเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พวกเขาเห็นความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ของคุณอีกด้วย ถือว่าพวกเขามองคุณในแง่บวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวกรกฎ โชคลาภที่ดีของชาวปูนั้นมักจะมาจากเรื่องของความสามารถในการมอง จุดเล็กๆน้อยๆที่สังคมที่มวลชน ละเลยไปนั่นเอง และหากคุณชี้ให้สังคมเห็นประโยชน์จากจุดนั้นได้เนี่ยและคุณสามารถที่จะตอบสนองความต้องการตรงจุดนั้นได้แล้วก็นะครับ โอกาสในการทำกำไรนะครับ หรือโอกาสในความเจริญรุ่งเรืองของคุณก็จะมาทันทีนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชค ประเด็นสำหรับชาวลัคนาและราศีกรกฎก็คือเลข 1 เลข 9 และเลข 3 นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีกรกฎดูดวงช่วง 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ